กระเชอก้นรั่ว กระเชอคืออะไร แล้วมันก้นรั่วแล้วเกิดอะไรขึ้น ต้องเท้าความถึงนิทานโบราณเรื่องหนึ่งครับ เรื่องราวในนิทานนะครับก็มีอยู่ว่าผู้ชายคนหนึ่งครับไปกับภรรยาของเขาในการไปจับปลา ตัวผู้ชายนั้นมีหน้าที่ในการออกล่าปลา จับปลามาเป็นอาหารและเอาไปขาย กระเชอนั้นก็เป็นอุปกรณ์ประเภทหนึ่งครับที่ใช้ในการเก็บปลา สามีเนี่ยทำการจับปลาส่งมาให้ภรรยาใส่ไว้ในกระเชอ ก็เดินกระเตงกระเตงตามสามีไปแล้วครับ ปรากฏว่าภรรยานั้นไม่รู้เลยแล้วว่า กระเชอนั้นก้นมันรั่ว ก็เลยไม่ว่าสามีจะจับปลามาได้กี่ตัว ใส่เข้าไปในกระเชอ มันก็จะหลุดออกทางด้านก้นของกระเชอไปเรื่อยๆ เรียกว่าไม่ว่าจะจับได้ ห้า ตัว สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัวก็ตาม ไม่สามารถเก็บรักษาปลาเอาไว้ในกระเชอได้เลย เพราะกระเชอมันรั่ว สำนวนนี้ก็เปรียบเปรยนะฮะกับบุคคลที่มีความฟุ่มเฟือย คือหาเงินได้เยอะฮะ ถ้าเปรียบเทียบในปัจจุบันก็คือว่าหาเงินได้เยอะก็จริง แต่ไม่ว่าจะหาได้มากสักเพียงใดนะครับ มันก็จะเก็บเอาไว้ไม่ได้ เรียกว่าเงินกัดกระเป๋านั่นเองครับ หาได้เยอะก็ใช้เยอะ หาได้เยอะก็ใช้เยอะ ไม่เคยเหลือเก็บ แล้วแบบนี้ในวัยเกษียณจะทำอย่างไรล่ะครับ เพราะฉะนั้นกระเชอก้นรั่ว ก็เป็นการเปรียบเปรยเหมือนกับว่าคนเนี่ยนะฮะหาสิ่งดีๆได้เยอะมากเลยทรัพยากรได้เยอะ แต่ไม่มีทางที่จะรักษามันได้ เรียกว่าไม่สามารถรักษาทรัพย์ ไม่สามารถรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ได้ คนเราเนี่ยนะครับ การหาทรัพยากรได้ถือได้เป็นสุดยอดแล้วก็เก่งฉลาดมากๆ แต่ในการรักษาทรัพยากรได้เป็นเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ครับ การหาเงินหาทรัพยากรเป็นเรื่องของ ไอ คิว แต่เรื่องของ อี คิว สำคัญในการรักษาความมั่งคั่งระยะยาว พอแก่ตัวไปจะได้ไม่เหนื่อย แล้วก็ไม่เครียด และนี่คือสิ่งที่เราได้จากคำว่ากระเชอก้นรั่ว